ในพระพุทธศาสนาเมื่อกล่าวถึงหน้าที่หรือภารกิจหลักของพระภิกษุ จะแบ่งออกเป็นสองประการใหญ่ๆที่เรียกว่าธุระ ซึ่งเปรียบเสมือนเสาหลักสองต้นที่ค้ำจุนพระศาสนา ให้มั่นคงสืบมาจนถึงปัจจุบัน ธุระทั้งสองนี้เกื้อกูลซึ่งกันและกัน และมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดได้แก่ คันถธุระ และวิปัสสนาธุระ คันถะแปลว่าตำรา คัมภีร์ดังนั้นคันถธุระจึงหมายถึง ภารกิจด้านการศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย หรือที่เรียกกันโดยง่ายว่า ฝ่ายปริยัติ การศึกษาพระไตรปิฎก คือการศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้า ทั้งในส่วนของพระวินัยศีล พระสูตรคำสอน และพระอภิธรรม คือปรมัตถธรรม เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องและแม่นยำ ในสมัยพุทธกาลการสืบทอดคำสอนอาศัยการท่องจำเรียกว่ามุขปาฐะ พระภิกษุฝ่ายคันธธุระจึงมีหน้าที่สำคัญ ในการทรงจำคำสอนไว้ไม่ให้ตกหล่นหรือผิดเพี้ยน เพื่อส่งต่อให้คนรุ่นหลัง เมื่อมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องดีแล้ว ก็นำความรู้นั้นไปสั่งสอนพุทธบริษัททั้งสี่ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ให้มีความเข้าใจในหลักธรรมที่ถูกต้อง ทำหน้าที่เป็นผู้รักษาแก่นแท้ของคำสอน คอยชี้แจงเมื่อเกิดความเข้าใจผิด หรือมีคำสอนผิดบิดเบือนเกิดขึ้นในสังคม เปรียบเทียบนะครับ ภิกษุผู้ทำคันถธุระเปรียบเสมือน ผู้รักษาแผนที่และเป็นผู้ชี้ทาง ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในเส้นทาง รู้ทุกรายละเอียดของคำสอน สามารถบอกได้ว่าทางไหนถูกทางไหนผิด ทางไหนเป็นทางลัดหรือทางไหนเป็นอันตราย หากไม่มีฝ่ายคันถธุระ พระพุทธศาสนาก็จะขาดผู้สืบทอดคำสอนที่ถูกต้อง และอาจเลือนหายไปตามกาลเวลานะครับ สอง วิปัสสนาธุระ วิปัสสนาแปลว่าความเห็นแจ้ง การเห็นตามความเป็นจริง ดังนั้นวิปัสสนาธุระจึงหมายถึง ภารกิจด้านการลงมือปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะ การเจริญสมาธิและวิปัสสนา หรือที่เรียกว่าฝ่ายปฏิบัติ การเจริญสมถกรรมฐาน คือการฝึกสมาธิเพื่อให้จิตสงบตั้งมั่นและมีกำลัง การเจริญวิปัสสนากรรมฐาน คือการใช้จิตที่ตั้งมั่นนั้น มาพิจารณาให้เห็นความจริงของรูปนาม หรือกายกับใจ ตามหลักไตรลักษณ์คือ อนิจจังไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกข์และอนัตตา ไม่ใช่ตัวตน เป้าหมายสูงสุดของวิปัสสนาธุระคือการทำลายกิเลสให้สิ้นไปตามลำดับขั้น จนบรรลุเป็นพระอริยบุคคล ตั้งแต่พระโสดาบันจนถึงพระอรหันต์ พระภิกษุผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ คือข้อพิสูจน์ที่มีชีวิตว่า คำสอนของพระพุทธเจ้านั้น สามารถนำไปสู่ความพ้นทุกข์ได้จริง เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น หันมาสนใจในการปฏิบัติธรรม ภิกษุผู้ทำวิปัสสนาธุระ เปรียบเสมือน ผู้ที่ออกเดินทางตามแผนที่ ท่านไม่ได้เพียงแต่อ่านหรือจำทางได้ แต่ท่านได้ก้าวเดินไปบนเส้นทางนั้นด้วยตนเอง ได้ประจักษ์แจ้งสภาวะต่างๆ ตามที่แผนที่บอกไว้ จนกระทั่งถึงจุดหมายปลายทางคือพระนิพพาน คันถธุระและวิปัสสนาธุระ ไม่ใช่สิ่งที่แยกขาดจากกัน ดุจล้อรถสองข้าง ปริยัติหรือคันถธุระ เป็นรากฐานของปฏิบัติ หรือวิปัสสนาธุระ หากไม่มีความรู้ที่ถูกต้อง การปฏิบัติก็อาจผิดทางหลงทาง หรือกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิได้ ปฏิบัติหรือวิปัสสนาธุระ คือการพิสูจน์ปริยัติหรือพิสูจน์คันถธุระ การลงมือปฏิบัติ ทำให้ความรู้ที่ได้ศึกษามานั้น กลายเป็นความจริงที่ประจักษ์แจ้งในใจ ไม่ใช่เป็นเพียงความจำหรือความคิด ในสมัยโบราณ พระภิกษุอาจเลือกเน้นหนัก ไปในธุระด้านใดด้านหนึ่ง ตามจริตอัธยาศัยของตน แต่ในภาพรวมของพระศาสนาแล้ว ทั้งสองธุระนี้ต้องดำรงอยู่คู่กันเสมอ เพื่อให้พระสัทธรรมอันบริสุทธิ์ของพระพุทธองค์ คงอยู่คู่โลกสืบไป ทั้งในรูปแบบของคำสอนที่ถูกต้อง และผลของการปฏิบัติที่พิสูจน์ได้จริง เมื่อศาสนาหยั่งรากลึกลงในสังคมใดสังคมหนึ่งเป็นเวลานาน ก็เป็นธรรมดาที่จะเกิดการผสมผสาน กับความเชื่อดั้งเดิมและวัฒนธรรม จนเกิดเป็นประเพณีและพิธีกรรมต่างๆขึ้นมา เช่นการทำบุญวันเกิด การบวชทดแทนคุณ การทอดกฐินผ้าป่า สิ่งเหล่านี้มีข้อดีคือ เป็นประตูบานแรก ทำให้คนทั่วไปที่ยังไม่เข้าใจหลักธรรมลึกซึ้ง ได้มีโอกาสใกล้ชิดกับวัดและพระพุทธศาสนา สร้างความสามัคคีในชุมชน กิจกรรมทางศาสนาเป็นศูนย์รวมจิตใจ และสร้างความสัมพันธ์ของผู้คนในสังคม แต่ข้อควรระวังก็คือ การหยุดอยู่แค่ที่ประตูบานนี้ โดยเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้คือทั้งหมดของพระพุทธศาสนาแล้ว จึงเกิดภาพของการ ทำบุญตามประเพณี หรือบวชตามประเพณี โดยไม่ได้ก้าวต่อไปสู่การศึกษาคันถธุระ หรือการลงมือปฏิบัติ วิปัสสนาธุระอย่างจริงจัง สอง เปลือกที่ห่อหุ้มแก่น เราอาจเปรียบเทียบได้ว่าประเพณีและพิธีกรรมต่างๆนั้น เปรียบเสมือนเปลือก ที่ห่อหุ้มแก่น คือพระธรรมวินัย และการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ เปลือกมีความสำคัญในการปกป้องแก่นให้คงอยู่ และทำให้คนทั่วไปเข้าถึงได้ง่าย ปัญหาคือการหลงติดอยู่แค่เปลือก ปัญหาเกิดขึ้นเมื่อเรายึดติดกับเปลือก จนลืมไปว่าเป้าหมายที่แท้จริง คือการเข้าให้ถึงแก่นที่อยู่ข้างใน สาม ผู้ที่ยังมุ่งมั่นในธุระ ก็ยังคงมีอยู่ อย่างไรก็ตาม ท่ามกลางภาพที่เราเห็นกันจนชินตา ยังมีพระภิกษุและฆราวาสจำนวนไม่น้อย ที่มุ่งมั่นในธุระทั้งสองอย่างแท้จริง ฝ่ายคันถธุระ ยังมีพระเถระและพระภิกษุคงแก่เรียน ที่อุทิศชีวิตให้กับการศึกษาพระไตรปิฎก อรรถกถา เพื่อรักษาคำสอนที่ถูกต้องไว้ไม่ให้ผิดเพี้ยน ท่านเหล่านี้อาจไม่ค่อยปรากฏตามสื่อ แต่เป็นเสาหลักที่สำคัญอย่างยิ่ง ในฝ่ายวิปัสสนาธุระ ก็ยังมีพระกรรมฐาน และสำนักปฏิบัติธรรมอีกมากมายทั่วประเทศไทย ที่พระภิกษุและฆราวาส ต่างมุ่งมั่นปฏิบัติภาวนาอย่างจริงจัง เพื่อพิสูจน์คำสอนของพระพุทธองค์ด้วยตนเอง บุคคลและสถานที่เหล่านี้ เปรียบเสมือนกัน ที่ยังคงดำรงอยู่อย่างมั่นคงเป็นเสาหลัก เพียงแต่อาจจะไม่ใช่ภาพส่วนใหญ่ที่เรามองเห็นในชีวิตประจำวัน สรุปนะครับ เรื่องราวทั้งหมดก็คือมีชาวพุทธจำนวนมากที่ยังวนเวียนอยู่กับพุทธศาสนา ในระดับประเพณี และยังเข้าไม่ถึงกัน แต่ในขณะเดียวกัน ก็ไม่ใช่ว่าธุระทั้งสองประการได้สูญหายไปแล้ว ผู้ที่อุทิศตนเพื่อปริยัติและปฏิบัติอย่างแท้จริงยังมีอยู่ และเป็นความหวังของพระพุทธศาสนา ท้ายที่สุดแล้ว การจะก้าวจากเปลือกเข้าไปสู่แก่นนั้น เป็นเรื่องที่แต่ละบุคคลต้องขวนขวาย และตัดสินใจด้วยตัวเองครับ การตระหนักรู้ถึงปัญหานี้อย่างที่เราทุกท่านเห็นอยู่ ก็ถือว่าเป็นก้าวแรกที่สำคัญแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ